ผ่านไปเพียง ห้า นาทีนะคะ เขาก็จะมีความข้นขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ความเข้มข้นเขาจะประมาณนี้ ตักเต็มถ้วยแล้วเราก็โรยหน้าด้วยเกล็ดน้ำตาลที่เป็นสีๆนี่นะคะ จะได้ดูน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ บ้านเราสตอรี่ สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำไอติมรสช็อกโกแลต วิธีทำง่ายๆ ดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็จะมีนมข้นจืด หนึ่งพัน กรัม นมข้นหวาน หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม แป้งข้าวโพด สามสิบห้า กรัม และสุดท้ายผงโกโก้ หกสิบ กรัมค่ะ วันนี้วิก็เลือกใช้ผงโกโก้ของ Dreamy โกโก้พาวเดอร์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละลายง่าย ใช้กับเมนูที่เป็นโกโก้แล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยได้หลากหลายเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยหอมแล้วก็เข้มข้นทุกเมนูค่ะ หาซื้อได้ที่ร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปเลยนะคะ หรือจะสั่งในแอป Shopee และ Lazada ก็ได้ค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เราเตรียมหม้อมาค่ะ แล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไป ต่อด้วยนมข้นหวาน แป้งข้าวโพด และสุดท้ายผงโกโก้ค่ะ ส่วนผสมก็มีเท่านี้เองนะคะ เราจะคนทุกอย่างให้ละลายก่อนค่ะ แล้วจึงนำไปตั้งไฟ ถ้าเรานำไปตั้งไฟเลยเนี่ย แป้งข้าวโพดเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคนให้ละลายก่อน เพียงแป๊บเดียวทุกอย่างก็ละลายดีหมดแล้ว ก็ให้เรานำไปตั้งไฟ จุดไฟขึ้นมานะคะ ใช้ไฟค่อนอ่อน แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่าหยุดมือ คนช้าๆได้ค่ะ ผ่านไปเพียง ห้า นาทีนะคะ เขาก็จะมีความข้นขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ความเข้มข้นเขาจะประมาณนี้ ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ยกลงจากเตานะคะ เอามาคนต่อด้านล่างค่ะ เราจะคนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะคลายความร้อน การคนช่วงนี้ก็จะช่วยทำให้เนื้อไอศครีมของเราเนี่ยมีความเนียนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ผ่านไป สิบห้า นาทีเขาก็ได้คลายความร้อนออกไปหมดแล้วนะคะ เราก็หยุดคนได้เลย แล้วก็นำไปเทใส่ภาชนะค่ะ ภาชนะที่วิเตรียมไว้ก็เป็นกล่องพลาสติกนะคะ ขนาดบรรจุ สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร เทใส่ลงไปแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นช่องฟรีซจนกว่าเขาจะแข็งตัวสำหรับวันนี้มืดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวิจะแช่ไว้ข้ามคืนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ ให้เรานำไอติมออกจากช่องฟรีซเลยค่ะ แล้วมาเปิดดูกัน ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แข็งตัวดีแล้ว ให้เราใช้ที่ตักไอศครีมเนี่ยค่ะ ขูดลงไปได้เลย อืม ดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ตักเต็มถ้วยแล้วเราก็โรยหน้าด้วยเกล็ดน้ำตาลที่เป็นสีๆนี่นะคะ จะได้ดูน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ ชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆค่ะ หวานไม่มากนะคะ กำลังดี มีทั้งความหวานและความมันค่ะ แล้วก็หอมกลิ่นโกโก้เนี่ยมากๆ เข้มข้นค่ะ ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ